สวัสดีค่ะพบกับดิฉันอาจารย์แป๋วแหวว คันฉ่องส่องชะตา สำหรับคลิปนี้นะคะฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาความรักนะคะประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ โดยดิฉันใช้หลักการลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนานะคะคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชะตาชีวิตในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม ตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันจะมีทั้งดีทั้งร้ายนะคะสับกันไปมานะคะพอพอมันจะดีมันก็จะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาให้คุณนะคะพอคุยกันรู้เรื่องก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ในเดือนพฤษภาคมตรงนี้ค่ะความรักของคุณจะเริ่มขยับดีขึ้นแล้วนะคะคุณจะแฮปปี้ยิ่งขึ้นนะคะมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักค่ะความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะดีกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาค่ะแต่มันจะมีเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมค่ะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบพฤษภานะคะช่วงนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจสังหรณ์ใจไม่ดีหรือว่ามีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะหรืออยู่ดีๆคุณก็ระแวงแฟนตัวเองขึ้นมาซะอย่างนั้นละค่ะหรืออาจจะมีเรื่องจับผิดกันในเรื่องของโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะก็ขอให้คุณระมัดระวังกันให้ดีนะคะ ส่วนคนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะช่วงนั้นนะคะอาจจะมีคนเข้ามาชอบพอคุณนะคะมาถูกอกถูกใจคุณนะคะโดยคุณเองก็ไม่ได้คิดนะคะ ตัวเองนะคะก็ลองไปสังเกตดูนะคะพอดีปของไพ่เก้าถ้วยตรงนี้นะคะหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยก็มีความสุขมีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนั่นแหละค่ะแต่ในใจลึกๆนะคะก็หวังจะได้รับการเติมเต็มอยู่ดีนะคะและไพ่สองถ้วยตรงนี้นะคะหมายถึงว่าการจะได้เจอกับความรักนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ The World นะคะแปลความหมายว่าความรักของคุณนะคะจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีไพ่ Page of Cups ตรงนี้นะคะแปลความหมายว่าตัวคุณเองนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะมีโอกาสได้เจอกับรักต่างวัยค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภที่เป็นผู้หญิงนะคะมีโอกาสจะได้เจอกับเด็กนะคะหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะมาติดพันชอบพอกันนะคะส่วนคุณผู้ชายก็เหมือนกันนะคะก็มีโอกาสจะได้เจอกับผู้หญิงนะคะที่อายุน้อยกว่าหลายๆปีเช่นกันนะคะอย่างไรก็ดีค่ะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เคยมีเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะให้คุณพยายามทิ้งเอาไว้ข้างหลังนะคะอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะอย่าเอามันมาใส่ใจมากค่ะไพ่เก้าดาบนะคะบ่งบอกเอาไว้นะคะว่าตัวคุณเองนะคะมีความอึดอัดอัดอั้นตันใจนะคะเพราะว่าไพ่อยู่ในตำแหน่งอดีตนะคะคุณนะคะไม่ค่อยแฮปปี้กับความรักที่ผ่านมาเท่าไหร่นักนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะไพ่ The World นะคะแล้วก็ไพ่ The Emperor ตรงนี้นะคะแปลความหมายว่าคุณมีโอกาสได้เจอรักจากการเดินทางด้วยนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะถ้ามีโอกาสจะต้องเดินทางไกลไปไหนนะคะก็มีโอกาสจะเจอกับความรักจากการเดินทางหรือว่าอาจจะเจอกันจากคนไกลไปเลยก็ได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ หมายความว่านะคะในภาพรวมในเรื่องความรักนะคะ ยังคงมีความเจริญเติบโตในทิศทางที่ดีนะคะ ดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมามากมายเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์แป๋วแหววก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะและหากคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แป๋วแหววด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์แป๋วแหววขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ